ป้าดลงหอบบ่ายบรรยากาศดีแท้ทุกคน สบายดีเนาะสบายดีตอนบ่ายเด้อยินดีตอนหับเขาสู่ส่องสาววันหลั่นถุงเด้อทุกคน เอาเอ้ยบ่แม่นเหี่ยวเหี่ยบอกส่งคือเปียกทั้งหลังนะ <laughs>
ออกมา เออ ไล่งัวเมื่อไล่
เบิ้ง
สวัสดีจ้ามามาพี่น้อง มาลกของสาววันพอมันเรือหลายนะพอเราเป็นก้าพันใหม่นั่นละกูลกง่ายอยู่จ้า ลกง่ายอยู่
เบิ้งเบิ้งตอนนี้ใช้เบิ้งม้าไล่งัวก่อน มันใส่ได้ย้อนขนาดผู้
อ๋ออีเงินน่ะมันใช่แต่ย้อนได้
บักตุ้นกับหูเรื่องคือกัน
เออมาไล่บักชบปองอีกเด้อโอ้บักชบปองอยู่ผู้ไล่ไป
บักตุ้นมาแล้วบักตุ้นมาแล้วแต่เทียงพูดเพราะว่าเพราะว่า
ไล่ไล่ไล่เห็นบ่บักชบปองบักตู้เล่นไม่ตายบ่พวกงัวอยู่
<laughs> ในขณะนี้กำลังพาก
ไล่ไปละงัวนั่น
มันงง
งัวคนไล่มือเฮือนคน
มันโบเห็นแล้วตอนนี้มันพังเทียงอีแม่
ตาบอด
งงอย่าดุน งงอย่าดุนด่า
เออเพิ่นบ่เห็นอีอีอ้วนไล่ไปบังเฮือนเพิ่นเลยแล่ดอกป้องนี้
แต่เก้านะคันสั่งไล่งัวแน่บักตุนได้ไล่เป็ดแน่ได้ มันนั่งแล้วมันบ่สนใจแล้ว ลงโลกกาตอนบ่ายพี่น้องโอ้ยอยากให้มันเป็นแบบนี้เบิดมือเบิดเว้นได้จะพองเจ้าดำหน้าแล้วผู้เอื้อยอมรินทร์ บรรยากาศนั้น มืออื่นมือฮื้อเจ้าดำหน้าเขาก็อยากได้แบบนี้
มาก มักฝนตกลิน
มันจึงเย็นเนาะ
มักดำนาเห็ดนาฝนตกลิน
เบิ่งทุกคนเมฆมันมาบังแล้ว เดี๋ยวเราบอกแล้วกัน
ไม่ได้คนงานมาหาคนนะคะก็เห็ดคือเก่าพี่น้องจ๋า
หกคนเหรอวะ
เดือนนี้ฉันเอาปี ปีนี้ฉัน ใช้บะมีจ่ายหลายกว่า
<laughs>
แต่ละปีแต่ส่วนมากกับคนละครึ่ง
อ่ะแชร์กันชุเพิ่นแชร์กัน แชร์กันจ่าย หรือว่าปีนี้เจ้าสิหับคนเดียวก็ได้เด้อเอ้ย
มีมันจะกูว่าค่อยได้กินนะพวกปอดมึงอะเนี่ย
<laughs> เออ เพิ่น เพิ่นก็ฮู้อยู่เด้ว่าเพิ่นกินหลาย <laughs> กล้าให้นี่นะมันพลอยเนาะก็คือ ของอีแม่เองและอัน ให้สวอนมาลกเอาไปที่เหลือก็คือเฮาสิดำตามันเนาะถ้าไผบ่มีคนเอาก็สิตัดให้งัวพี่น้อง
แต่ลกง่ายพี่น้องลกง่าย
ก้านะมันเป็นก้าน้อยเบิ่งติ ง่ายบ่ บ่ได้โปดเลยนี่
นี่จ้าวิธีลกก้านะคะ
อ่าเฮ็ด
ใส่ถุงมือนะจ้าใส่ถุงมือนี่มือเฮาสิมันสิบ่เละบ่ดำนะพี่น้องประมาณนี้จ้า
อืม บ่ซั่นน่ะมันถึกใบก้านะมันเขียวๆนั่นความหมายนะ
เขียวละล่างน้ำบักนาวก็บ่ออกนะพี่น้อง
เออ
นี่ค่ะวิธีลกก้านะจ้า เพราะว่าก้าน้อยมันบ่แม่นทันได้แข็งนะพี่น้องเฮาก็บ่ต้องรวบหลายเนาะรวบประมาณนี้นะคะ
แต่ก้ามันพลอยมันบ่ขาดจากลำเลยเด้นะเออ
แล้วก็ดึง มันนี่
เออ
นี่จ้า นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้กินหมากมันบ่ได้ง่ายๆนะจ๊ะ ส่วนมากอยู่ทางไทยเขาเจ้าว่านหลายเนาะ
อืม
ว่านหลายหลายเขาเจ้าเฮ็ดหน้าว่านเอาเนาะ
โอ้ยบ้านเฮาก็ยังว่านจะทู่เฮือนเลย
อืม จ้างแล้วเพื่อนจ้างเขาลกจ้างเขาดำ
จุ่มน้ำแล้วก็เตะเออ
นี่ประมาณนี้พี่น้อง
ได้สองบาทขาวอ่อนพรหักมันนะ เพิ่นละกล่องไว้เดี๋ยวสั้นสิเป็นคนมัดเนาะ
มันบ่มีชีวิตก็บ่ต้องเตะหลายมันสิหักตีน
อันนี้มัดก้าเราเองนะแต่หักไหมทุกคนเห็ดต่ออแต่เอง นี่
มันจะลกไปมันเบิดก็
มีรุ่นเราก็ลกกล่องไว้พอลูกสาวเป็นคนหับมัดเอง
สบายดีจ้ามาเด้อโลกาเด้อ
คนงานก็คืออยู่อีกไข่หนึ่งพี่น้องอยู่คนละส่วนทางนั้นก็ลกอยากให้มันเบิดตานั่นเนาะอันนี้เฮาก็อยากลกดำตามัน ก็มาลกทางนี้ถ่า
ของมึงเขาว่าไผตกก่อนมาเขาฮะ
แต่ตกกำลังอันนี้เรือชะวอนจนมันเรือมาแต่เทิงกันในบ้านนี่
อันเนี้ยเออ
กะมันเรือในบ้านเอา
แรงใกล้เทิงกระยาวเติบเลยนะ
ได้ไปลกทางอีแม่นะมันจะมีน้ำ
โอ้ก็ยากโอ้ดำแหงไปเลยเนาะ
เดี๋ยว จังสูบน้ำมาใส่ นั่นไปลกด่วนทางหลังเฮานะ
ไม่ใช่เล็บเอาเลยแหละ เบิดน้ำแล้วก็ลงเตอยู่น้ำ
เราสิสูบน้ำอยู่เด้นะเบ้านะ
ดึงแล้วมาจุ่มอยู่น้ำมาให้มันเปื่อย ไม่จังบ่ห้าตี
เคยจูบน้ำใส่บอลนะ
เราสิจูบใส่นาให้
ใช้ดอกใส่ลุ่ม
เดี๋ยวเขาจะไปมัดก้าแหละ น่าไปลกดอนเอาไว้ไว้จังมีน้ำ
เบิดเนาะ
น้ำมัดบ่เป็น มาแล้วมาแล้วคอยเบิ่งคลิปแล้วมาหอดมานี่
มาแต่ที่เหลือ
มาแต่บ้านย่า
หากว่าไม่ไป
มันปัวลงเสียยามใดแหละก็ลงไปตามเอาปัวซื่อ
อ่า
ลายเตื้อเลย
เอาผัวเขาเนาะ น้อย
ว่าพืชมันก่อน
เออ
ว่าพื้นคนอีกแล้ว
อิจฉาเขาบอกอีน้อย
ย่าเราบ่สำบายเด้
นอกเขาแล้วมาค้าที่โคก
ดีอะไรอากาศเย็นคักเนาะ มื้อวานนี่ก็ซ้ำนี่แหละฝนตกค่ะ ก็จะเฮ็ดเป็นกล่องอันเครื่องเครื่องแบบอีแม่มันจะเอาไง สองกับเป็นกำนึง มื้อนี้หับแผนกเป็นคนมัดเจ้า
อยากได้ก็ซอยเบิ่งคลิปดีนะพี่น้องเอ้ยข้ามจะข้ามโฆษณาได้ ซอยเป็นกำลังใจนะจ้าโลกาดำน้ำไม่เมื่อย เห็นเวียกไม่เมื่อยผัดวิวบ่ค่อยโอเคมันก็แห้งก็เมื่อยช้ำเลยพี่น้องเอ้ย แต่ละปีนะนี่แหละช่วงวิวดีคือยามนา
ว่าปีนี้พีคมากใช่ไหม
โอ้ยคนละเรื่องเลย
<laughs> เห็นบ่อยยังมันก็เกิดขึ้นได้
แต่ละปีปีปีก่อนก็ทีละหมื่นทีละหมื่นแต่ละขีด ยอดเบิ่งดู
ปีนี้
บัดปีนี้พอโอ้ย
สี่ห้าพันเจ้า ปีนี้ฮอตสี่ห้าพันก็ว่าดีแล้วเด้ ฮะ
บางชุกจังว่าสิตัวว่าเพิ่นเว้าอยู่ประเทศมาอยู่บ่คืน คนงานเขานอนใส่นอนในเฮือนนี่แหละ <laughs> เอาข่อยด้วยค่ะเออเจ้าก็มานอนห้องนี้ก็ได้เดี๋ยวความรักกับตะวันก็เลยว่า แล้วก็ต่างมาเล่นเลยมามือสองมือแล้วก็เออ
แม่เราแบบ
มาถ่ายของใส่คลิปเพราะมันสายทั่ว
อืม คักนะไปแบบเราบ่ค่อยได้อยู่บนเก่า บ่จำเจไง
เป็นของก็เลยจะหาจุดของที่เขา ปั่นกระแสไปบ่ คบกับแฟนแล้วถ่ายไปนี่เนาะ <laughs> มีแต่กูนี่แหละทองเสือแหละจู ดีอย่าง บ่จูกับบอหน่อยเขายังบ่เคยแบบ คบแฟนแล้วถ่ายนำกันจริงๆ
แต่เขาเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์จีบสาวอยู่ได
มาจ้างค่ะเขาเขาเจ้าชอบเนาะ เจ้าเจ้าเจ้าวางโดดเนาะ
อืม
เออว่ะ
ไม่จีบใส่ซะ จึกเอาเลย
เออจึกจึกแล้วจึกจึกแล้ว
เพื่อนเพื่อนแหละ
แข่งกับเวลาเล่น
แต่เฮานี่แหละ เฮ็ดในไสก็เคยคือเก่าเฮาสิรับจ้างรับบ่ายเฮาก็โทษเนาะนี่เด้อ
บ่เคยบ่เคยเป็นโอกาสได้ฮอดร้อยมัดบ่เคย ไปรับจ้างนะ
ตรึด พี่ต้องขอบคุณหนูนะหนูชาร์จแบตให้นะ
ยามบ่ายเด้อพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วเนาะจ้ะ ก็ลง ลกจ้ามื้อนี้
เพียงบ่เพียงกระดำบ่เด้อเจ้า ดำน้ำกันนั่นแหละ
ขาดดึงให้มันขาดหัวโกนพรวดพรวดมัน
แม่สอนให้มัดกาเต้หน่อยๆพุ ก็เลยเฮ็ดเป็น ปาดหมดคันคือ ไม่ง่ายนะเพิ่นกองแบบนี้มันอยากมัดยุ้มยากในจักหน่อยเด้ทุกคนคันคันเฮากองเป็นกำเป็นกำไว้นะใครแน่
โอ้ยบ่ตัดบ่เติดตัดในแกลลี่ยังคือมันเถิงแท้ ลืมตัดคลิปตอนจบพอเห็นหน้าติหากระตา
ไม่เป็นไรดอกพี่
โอ้ยกูเบิกเป็นประสาทลงคลิปแต่แล้วแต่เฮิงๆปัดยังบ่ เปิดสร้างรายได้อยู่เมื่อยดิ คือเป็นประสาทใช่วะ จนว่าคลิปไม่ก็จนโหลด
นั่ง เป็นไปแล้วจ้าอมรินทร์เอ๋ย
ได้คลิปเดียวนี่ โอ้ย
นั่งโจมอยู่ผู้เดียวพี่น้องทั้งล้างกล้องโหกเวกเวกอยู่ นี่ไง ได้บ่เพียงกระดึงถิ่มดึงลง
บ่ได้ง่ายคือที่คิดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นถ่ายแล้วก็ได้โลดมันบ่แม่นมันก็มีอุปสรรคคือกันพี่น้องเอ้ย บ่แม่นจับโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ถ่ายของถ่ายคลิปมาได้โลดมันบ่ได้นะคะเออ ต้องถ่ายคลิปก็มีคนตอกแค่เท่นนู่นนี่นั่นอีกอืม มันก็มีกฎของ YouTube อีกหลายๆอย่างเจ้าค่ะบ่แม่นถ่ายหยังก็ได้ถ่ายอะไรก็ได้บ่แม่นนะคะ อืม
ติดเหลืองติดแดงโหลดยากสารพัด ของสวนี
ต้องระวัง
โหลดยากสุด
ติดแดงสามซ้อนในเดือนเดียวกันมันสีมันสี ล็อกช่องเฮาโดยอัตโนมัติพี่น้อง
มันปิดกันสั่งรายได้บางที่ก็
ปิดการสร้างรายได้
บางที่ก็ส่องปิวไปเลย
แม่น เห็นบอกคือของบาสุกนะสามเถื่อ ต้องระวังนะคะ ติดแดงก็คือลบเลย ลบคลิปนั่นๆไปทิ่มเลยจ้ะ
คือมันติดแฮงนะมันลบลบให้อัตโนมัติเลย
เนาะแม่น
คือแบบโหลดแล้วนะมันลบเลย
แม่นมันบ่ให้ลงเลยถ้ามันติดแดงถ้ามันรุนแรงอ่ะ
แม่น อืม
รุนแรงมันคือบ่ให้ลงเลย
เขาเคยพอแล้ว
มันลบเอง อืม ถ้าติดเหลืองมันคือแจ้งเตือนแหละ ติดเหลือง
แต่บ่ได้เงินไง ติดเหลืองนะบ่ได้เงินจักบาท
ติดเหลืองไม่ได้เงินก็ได้ศูนย์จุดค่ะ ค่าโหลดลงอีกเด้
แต่ถ้าเขาเสียดายคลิปก็ลงไปเลย
อืม
แต่ว่ามันก็บ่ได้เงิน
ค่าเน็ตที่โหลดลงไปเด้แต่ละคลิปนะมันบ่แม่นว่าเอ้ยมีเน็ตโหลดได้ อืม มันกินตาต้าว่าซั่น คลิปละสิบพัน
สิบพันในคลิปหนึ่งก็บ่แล้วจะว่าไปคลิปหนึ่งเบิดอยู่สามบาท
โอ้ มันก็ใช้เงินกันเนาะบ่มีหยังได้มาง่ายๆดอกเนาะ
อย่างต้องลงทุน
แล้วเทื่อก็โดนด่าโดนป้อยจนท้อก็มี เออ นะคะ
เราได้ก็ได้ถึงเบิด
โอ้ย
ลุงไข่ชงอุ้ยอันนี้คือมกปลาแดกเลย
แต่ยังน้อยๆนะเคยคิดเด้พี่น้องเอ้ย เคยคิดโอ้ยเมื่อยเนาะแต่มามึงเด้อกูใหญ่มากกูสิบ่เฮ็ดนากูสิลงไปกรุงเทพกูสิบ่ขึ้นมาเหยียบจักเทื่อ
ว่าแบบ
อืม
ตะกี้ก็เคยคิดนั่นแหละ
เห็นบ่ลงไปกรุงเทพนะห้วยป่าไปฮอดเช้ากว่าปี ป่าไปเช้าปี
ย้อน ย้อนความบ่อยากเฮ็ดนา
อืม
นี่บ่รอด
ไปเฮ็ดงานเช้ากว่าปีบ่ได้หยัง
แต่ กลับเฮ็ดนาจ้ะ
จักอย่าง เท้าป่านนี่ก็ยังบ่ได้หยังจักอย่าง
เอ้ยบ่ได้หยัง แถมขายควายไป ควายเจ้าน่ะเด้
อือฮึ
เจ้าขายไปนำเบิด
ลงทุนเด้ ลงทุนนั่นเสริมสอกเสริมสวยนี่เนี่ย
เปิดร้านเสริมสวย
เตียงกันนอนขึ้นขี้เมียงอยู่นั่นตารางอ่ะดิ
อ่างอันนั้นก็ไปล้างถ้วย
โยนไปโยนมาอยู่นะ อ้างซะผมก็มาล้างถ้วยนี่
จบแม่นบ่
สิเฮ็ดอีกก็ลงทุนใหม่อีกแล้วโอ้ย สุดท้ายก็หนีบ่มุมเนาะหนีบ่วิดเฮ็ดนาเจ้าของอยู่จุดใดก็กลับมาอยู่จุดนั้นคือเก่า สุดท้ายแล้วอยู่ไสมันก็บ่สบายใจซ้ำบ้านเฮาผัดว่าหากินบ่
บนแน่นะจ๊ะเพื่อจะได้ผัวรวยเป็นไปได้
จ้า
เชื่อได้ผัวได้เมืองได้วังได้บอกในเวียงได้ไปอยู่พุ่นได้เอื้อยไปอยากไปเยี่ยมน้องบ่
บ่จ้า
อ้าว
อยู่บ้านนอก
เนี่ยเอื้อยมาขึ้นมาเล่นน้ำแน่จ้างค่าเครื่องให้นั่งเครื่องไป
อยู่บ้านนอกจะได้แบบบ้านนอก เข้ามาอีหยังบ้านนอก โชกกระปก หน้าตามอมแมมเพราะว่าโอ้ยบ่ให้เหยียบบ้านเหยียบเฮือนรู้ลาตายโลดบ่ไปดีกว่าอยู่บ้านนอกนี่แหละ เห็นบอกเขาเห็นแต่เบิ่งบ่แฮง
เพิ่นเบิ่งอีแม่เบิ่งหนังสั่นหลายโพด
เออเขาก็เล่นแต่คนคนน่ะเป็นจังซั่น พ่อแม่ยากจนเข้าไปบ้านนอกบ่อยากให้เข้าเฮือนเอ้ยให้นั่งอยู่พื้น บ่ได้ดีเด้อรวยนี่
ก็ผู้ดีก็ดี
โอ้ ยันเฮือนเพิ่นเปื้อนแต่ว่าเลี้ยวบางตีก็ดำดำ ขนาดบ้านนอกยังเว้ากับกันนี่ เขาเฮือนบ่เสร็จตีนี่ คือว่างามมาแท้เฮือนเพิ่นน่ะ
โอเคละทุกคนนะ เราก็สิมัดก้าไปเรื่อยๆจ้าดำไห้ดำนะต่อไปนี่ก็พูดแหละจนกลัวหน้าหน้าอำมาลาหรือว่าหน้าเบามีสิแล้วเนาะ เดี๋ยวถาเบิ่งว่าเขาเจ้าจะดำใส่เวลาจากมือปีนี้ปีแล้วใส่เวลาเท่าไหร่เอ่ย น่าจะ
เป็นชิป
สิบกว่ามือ
เป็นชิปมือมันชิปมือน้อยๆแหละ
ไปแล้วค่ะสบายดีพอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน
เพิ่นเงินจะสาม
สบายดีจ้า
สามล้านปลาย